ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้อยู่ที่สวนอยู่นาคือเก่านะครับเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มีเสียงนกเสียงหยัง หว่างเช้าเมื่อกี้นี่ฝนรินหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยรอฝนหยุดจักหน่อยก็เลยตัดหญ้าไป ตอนนี้ตัดหญ้าไปได้เหลือน้อยเดียวครับ ตรงคูกลางนี่ครับ คูร่องรถนี่ครับ คูกลาง เครื่องตัดหญ้าวูบดับไปซื่อครับ แต่เครื่องฮ้อนหลาย บ่รู้เครื่องพังบ่ เมื่อแต่ซื้อมาใช้ได้ 4-5 มื้อนะครับ มื้อสิพังไวแท้นะ ครับ ก็เลยว่ามาให้อัปเดตครับ อัปเดตโซนทางหน้า เอ้ย โซนด้านหลังบ้านนะครับ เป็นโซนทางเข้านะครับ มีหยังแน่นะครับ ตอนนี้นะครับ การเจริญเติบโตของต้นไม้ก็โอเคนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แต่แปลงผัก ปลูกแปลงผักแล้วก็มันมีหนอนนะครับ หนอนตัวลายๆนะครับ ก็ขึ้นมากิน ตอนนี้เฮ็ดให้เมื่อยสำหรับการปลูกพืชระยะสั้นนะครับ ปลูกผักปลูกหยังมันเฮ็ด มันกินไหมครับ มันอยู่ใต้ดินนะครับ ขึ้นมากินยามคืนก็ฉีดไปแล้วน้ำหมักแต่ก็เอาบ่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าสิเอาจั่งใดนะครับ เหลือน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับ โซนฝั่งทางขวามือนี่ครับ ขวามือนี่สิเป็นมีทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนอยู่แปดหลุมนะครับ เป็นทุเรียนต้นคูนะครับ แล้วก็จะมีอิหยังก็ ยังผมคิดชื่อบ่ออก แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรนะครับ ทุเรียนผมก็อัปเดตไปแน่แล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะครับ พอตัดหญ้าอัปเดตไปโดนเติบแล้วครับ เดี๋ยวสิได้อัปเดตใหม่อยู่นะครับ พอตัดหญ้าแล้วมันก็เป็นตาเบิ่งดีครับ หญ้าก็สูงประมาณนี้ครับ ประมาณสูงเติบครับ ประมาณหน้าแข้งมั้งนะครับ หญ้าพอตัดออกนะมันก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นบักเขือเทศนะครับ ที่จริงเป็นท่อนี่มันเป็นท่อเหลือนะครับ เป็นท่อที่ผมใส่เฮ็ดแท็งก์น้ำนะครับ ที่ฝั่งพุ้นนะครับ บัดที่นี่เอาแท็งก์น้ำออกเฮ็ดฐานดีๆนะครับ บัดที่นี่ท่อมันก็เลยเหลือ ก็เลยเอามาเฮ็ดอันนี้นะครับ ปลูกหลุมปลูกนะครับ ที่จริงนี่เป็นต้นบักกูดนะครับ ต้นบักกูดนะครับ กูดก็กูดอีหลี <laughs> บักกูด <laughs> บักกูดแล้วก็บักเขือนี่มัน เขือเทศนี่มันมาเกิดนะครับ ก็เลยปล่อยมันเลยนะครับ ก็เลยต้นใหญ่ไปนะครับ ดินสำหรับปลูกนี่นะครับ ก็เลยเอาดินลงในท่อนะครับ ดินปกตินี่นะครับ เอาลงในท่อแล้วก็ปลูกนะครับ แล้วก็สิมีบักแข้งนะครับ บักแข้งอันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงนะครับ นี่เป็นดอกแล้วนะครับ มะเขือพวง มีเป็นดอกนะครับ แล้วก็เป็นบักเขือ เนี่ย บักเขือนี่ตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆนะครับ ช่วงปีใหม่เนาะ ต้นมันก็ ได้ประมาณหลายเดือนแล้วครับประมาณ 4-5 เดือน 6 เดือนแล้วครับ ต่อแต่อัน ผมมาอยู่นี่ก็ท่านได้ตายนะครับผมมีการตัดผมแต่งกิ่งออกนะครับตัดออกเรื่อยๆนะครับจะมีการมันผมก็ตัดออกนะครับ อันใดที่เป็นใบ ที่มีอันเพี้ยนะครับเพี้ยก็ตัดออกนะครับ ตัดออกตัดไปแต่ว่าคือการเป็นการทำเสานะครับ เป็นการทำเสามันก็เลยอันนี้ถือ เครื่องตัดหญ้านะครับอ่อนๆลงนี่ คือเครื่องตัดหญ้า <laughs> ที่ได้ตัดออกอยู่ครับ อ่อนลงนะครับนี่ ครับเป็นมะเขือมะเขือขาวนะครับเขียขาวเจ้าพระยานะครับเป็นบักแข้งนะครับ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับเป็นมะเขือพวงบ้านผมเอิ้นบักแข้งนะครับ ภาษาอีสานนะฮะ อันนี้เป็นบักเขียขาวนะครับเขียขาว นี่เป็นบักเขียขาวนะครับ แล้วก็สิมีอันนี้เป็น อิหยังก็อัน ที่เอามาเฮ็ดเครื่องแกงไหมครับ อิหยังวะ เดี๋ยวผมจำชื่อบ่ได้ แล้วก็มียานางนะครับยานางพริกไทยครับอันนี้เป็นพริกไทยตอนแรกผมว่ามันสิตายเลยเด้พริกไทย อันนี้มียานางนี่ครับยานางกำลังไต่ขึ้นนะครับติดอยู่นะครับเอายานางมานะครับกินแกงหน่อไม้ดูครับ แกงหน่อไม้กับอีหยังไรแนวนะครับยานางดูอันนี้เป็น ฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจูนะครับเด็ดดอกเห็นดอกมันก็สิเด็ดนะครับ เครื่องดอกนะครับ ยอดเจ๊เงาก็สิเด็ดนะครับ นี่เด็ดดอก บ่ได้เบิ่งมัน บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อนะครับ นี่ครับ ไอ้ฝรั่งกิมจูนะครับ ถ้า เดี๋ยวเบิ่งไป นะครับ อันนี้สิเป็นฝรั่งกิมจูนะครับกิมจูอยู่ประมาณ16หลุม15 16หลุมนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็สิมีทุเรียนผมเพิ่งเอามาปลูกได้พอถึงเดือนนะครับ ปลูกวันที่8ที่9เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ละ23ติ22นี่วันที่22ครับ ตีว่า10กว่ามื้อครับปลูก10กว่ามื้อนะครับ ฝนใส่พอดีนะครับบ่ค่อยได้รดน้ำเลยนี่ ฝนตกใส่นะครับอันลองเปลี่ยนวิธีปลูกใหม่นะครับผมเข้าไปเบิ่งในคลิปของ คลิปปลูกทุเรียนนะครับมันก็เลยมีผมเห็นคนจันทร์เขาปลูกนะครับผมก็เลยลองเบิ่งนะครับลองปลูกแบบใหม่เบิ่งนะครับ คนจันทร์เขาปลูกเป็นสั้นนะครับปลูกขุดหลุมปกติเนี่ยครับแต่ว่าผมปลูกเป็นสั้นใส่ดินเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นมากครับ ก็เลยลองเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังได แต่อันของผมของเพิ่นอ่ะปลูกใส่ดินเป็นสั้นนะครับแต่ของผมก็บ่ได้ใส่ดินเป็นสั้นดอกแต่ว่าของผมก็เฮ็ดคล้ายๆเพิ่นนั่นแหละแต่หันลองเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ ถ้าดินของผมมันเป็นดินเหนียวเนาะ เวลาถมมันก็สิมีหูเนาะครับมีหูผมก็ใส่ดิน ดินผสมของผมหรือว่าดินที่ซื้อมากเลยครับดินปลูกนะครับเอามาเทรอบก็ซื้อเดี๋ยวสิถ้ามันโอเคนะครับเดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปปลูกนะครับเดี๋ยวมันโอเคผมต้องลองเบิ่งก่อนนะครับลองเบิ่งจักเดือน2 เดือนนะครับ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปปลูกอยู่นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งจิมจูนะครับจิมจูนะครับ จิมจูอันนี้อายุประมาณ4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือน นะฮะจิมจูนะครับ อันนี้ก็มีพริกนะครับโอ้พริกเง่าเลยเว้ย พริก อันนี้เป็นพริกนะครับ พริกเอียงบุผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับแม่ผมเอามาปลูกนะครับ แม่แล้วก็มีถั่วผู้ปลูกหาหลุมแล้วเหลือ2 หลุม นะครับนี่ครับตายหมดถั่วผู้ ถั่วผู้ผมก็บ่รู้ว่ามันมีย่ามที่เป็นดอกย่ามที่มันเป็นหน่วยหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับผมตั้งแต่ปลูกมากกับท่านใดท่านเป็นหน่วยอยู่ เขี้ยไงแล้วครับเขี้ยประมาณโปมือแล้วนี่ครับเขี้ย ถั่วผู้ประมาณนิ้วหนึ่งแล้วครับเป็นซอกนิ้วแล้วครับเนี่ย มันกอดอันนี้ขึ้นนะครับ เขี้ยไงแล้วครับ น่าจะตายยากแล้วนี่ก็รอ เก็บหน่วยอย่างเดียวครับรอเป็นดอกรอเก็บหน่วยใช้ปุ๋ยใช้อย่างปกตินะครับใช้ปุ๋ยสูตรนะครับใช้15นะครับ อันนี้เป็นบักนาวนะครับเป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับซื้อมานะครับ ต้นจักบาทกับมะฮูคือกันแต่ก็ติดแล้วล่ะนะครับ นี่เป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับ แล้วก็อันบักนาว2ต้นนี่เป็นบักนาวบ้านครับเป็นบักนาวต้นบักนาวที่มีหนามไหมครับหอมๆหน่อยไหม พอดีน้องไส้เพิ่นตอนมาให้นะครับ ตอนมาให้ก็เลยปลูกนะครับ บ่ได้ยังหดน้ำอย่างเดียวครับหดน้ำอย่างเดียวบ่ได้ช่วงนี้ก็บ่ได้หดออกฝนตกครับ นี่ถั่วผู้อีกแปลงนึงโอ้อีกหลุมหนึ่งนะครับนี่มันมีเขี้ยอย่างไรนี่ถั่วผู้อีกหลุมหนึ่ง เขี้ยไงให้กันครับตั้งล่างนะครับมันก็ไต่ขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งมันเป็นดอกนะครับเพราะเห็ดผมให้มันไต่เอาน้ำหัวเอานะครับแล้วมันสิไปทางไหน เนาะ แล้วมันสิไปทางไหนนะครับมันเป็นบักนาว มีบักพริกนะครับปลูก แม่ผมก็มาปลูกไว้นะครับ เพราะอันนี้เป็นบักพริกอันนั้น พริกอะไรนะ นี่แดงๆง่ายๆไหมครับ จินดานะครับพริกจินดานะครับนี่อันนี้เป็นพริกจินดานะครับ อันนี้ก็เป็นบักนาวบักนาวครับน้ำมันนะครับ บักนาวบักนาวบ้านนะครับเนื้อหอมนะ ปลูกดีครับอันนี้ก็มีทุเรียนฝั่งนี้มีอยู่สี่ต้นนะครับปลูกต้นคู เป็นสี่หลุมนะครับ2 คู่นะครับ ทุเรียนลองปลูกแบบใหม่บ้างครับ ก็ นะฮะ เดี๋ยวรอเบิ่งมันจะเป็นยังไง ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ เป็นกิมจูนะครับ นี่เป็นกิมจูนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งเป็นทุเรียนนะครับ อีกฝั่งนี้เป็นทุเรียนที่ผมซื้อมาต้นละ 100 นะครับ ต้นละ 100 นะครับ ปลูกตอนแรกปลูกหกต้นนะครับ ตายไปสอง เลยซื้อมาซ่อมนะครับ ก็ปลูกซุมอีกสี่ต้นน่ะก็ยังโอเคอยู่ ยังรอด ตอนแรกต้นหนึ่งว่าสิตายนะครับ ผมเคยเฮ็ดคลิปนี้เนาะ ว่ามันสิตายนะครับ แต่ก็หดน้ำไปหดน้ำมา ฟื้นขึ้นเฉยนะครับ ผมบ่รู้ผมหดน้ำบ่พอหรือว่าจั่งใด อันนี้ต้นที่เอามาซ่อมนะครับ ปลูกได้เดือนกว่าๆ ละนะครับ เอาทุเรียนเอามาซ่อม ซื้อมา 100 ครับต้นนี้ อันนี้ก็เป็นต้นที่ว่ามันสิตายนะครับ ต้นที่ว่ามันสิตายนะครับ ทุเรียนเนี่ย ตัวว่าต้นมันสิตายนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิตายนะครับ เป็นใบน้อยๆ ครับ ใบน้อยเหลืองๆ นะครับ แล้วก็ใบแห้งนี่ครับ ก้านแห้งตายก็มีนะครับ นี่หลุดแล้วนะครับ ก้านแห้งตายก็มีนะครับ ก้านมันแห้งสิตายก็มีนะครับ บัดที่นี่อยู่ดีๆ ก็ฟื้นขึ้นมานะครับ โดยผมบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ผมหดน้ำ แต่ตอนนั้นผมหดน้ำ หดน้ำ ไอ้นั่น หดน้ำมื้อละรอบนะครับ บัดที่นี่เลยเปลี่ยนมามื้อละสองรอบ เป็นเช้าแลงนะครับ มันก็เลยฟื้นขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นเพราะผมหดน้ำนะครับ หดน้ำบ่ดีนะครับ อาจจะมี อันนี้เป็นผักขานะครับ ผักขานะครับ คือผักขาภาษาไทยเอิ้นหยังเนาะ จำบ่ได้แล้ว <laughs> ว่าผักขาภาษาไทยเอิ้นหยังก่อ ชะอม เออ ชะอมครับ <laughs> ลืมชื่อ <laughs> ชะอม ชะอมนะครับ ชะอมนะครับ เดี๋ยวสิได้เอาเสียบนะครับ ตัดมาเสียบเสียบรอบๆ นี้อยู่นะครับ สิได้เอากรรไกรตัดกิ่งมาเสียบเสียบรอบๆ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ต้นมันเตี้ยกว่านี้นะครับ ชะอม เสียบรอบๆ ข้างนี่แหละครับ อันนี้เป็นทุเรียนอีกต้นครับ อันนี้เป็นต้นที่รอดมานะครับ ที่รอดมานะครับ ถ้าเป็นใบด่างๆ เหลืองๆ ครับ น่าจะหึมน้ำนะครับ เพราะน้ำหม่องนี้เวลาฝนตกขังนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้หึม เพราะว่าหึมเป็นใบเหลืองๆ นะครับ นะ โพดน้ำ โพดน้ำไหลนะครับ เป็นด่างๆ เดี๋ยวรอนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เอามาซ่อมนะครับ ต้นที่เอามาซ่อมนะ ต้นที่เอามาซ่อม มีแมงกินละ แมงหยังบ่กิน ต้นที่เอามาซ่อมนะครับ ซื้อมาต้นละ 100 คือกันครับ ต้นละ 100 เอามาซ่อม ปลูกห่างกันหลายเดือนเติบอยู่ครับ สองซุมนี่นะครับ ซุมที่ปลูกพร้อมกันก็มีครับ ก็มีนี่นะครับปลูกอายุส่ำกันนะครับ ที่บ่ตายคู่นี้บ่ตายสองคู่เมื่อกี้ตายคู่ละต้นนะครับมันก็เลยเอามาปลูกใหม่นี่ อันนี้เอามาปลูกอันนี้รุ่นเดียวกันอันนี้อายุประมาณ5 เดือนแล้วครับที่5 เดือนละ5 เดือนละ5 เดือนแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้ ก็โอเคนะครับโอเค ก็มีใบใหม่ ใบนั้นเนี่ยอยู่ นะครับ แล้วก็นี่ต้นนี้ก็แตกยอดออกมาได้ยอดชุดแรกมานี่ครับที่เป็นใบด่างๆนะครับ ใบด่างๆซึ่งนี่ก็ถือกินนะครับ ว่ามันถือกินดอกมันเหี่ยวมันร่วงนะครับ มันใหม่ นะครับ ก็มีห้อยถือกิน ก็แตกยอดโอเคครับนะ นี่ครับยอดแตกออกลายอยู่นะครับ ล่อมันใหญ่ขึ้นมานะครับล่อใหญ่ขึ้นมานะครับ ผมใส่ปุ๋ยไปแล้ว2 รอบนะครับมัน5 เดือนแล้วก็เลยลองใส่ปุ๋ยเบิ่ง ต้นละกำ เครื่องกำมาบ่กำแล้วครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นแปลงผักนะครับแปลงผักอันนี้ ถึกน้ำเซาะครับฝนตกเมื่อกี้น้ำไหลทางไหลแล้วก็เซาะนะครับ อันนี้ปลูก ได้ ยังก็กระหล่ำปีมานะครับ กระหล่ำปีมาปลูกนะครับถึงมีแมงกินนี่ครับ ที่ผมบอกว่าหนอนขึ้นกินนะครับนี่ เรียบเบิดยังจะต่อครับ ผักหนอนถืนกิน เหลือแต่ต่อนะครับอันนี้เป็นทุเรียนรุ่นนี้ปลูกได้2 เดือนละ2 เดือนแล้วมั้งครับนี่รุ่นนี้ นะครับ2 เดือนละทุเรียน ติดแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งดินแห้งวะ นะครับ รอเบิ่งว่าเป็นยังไงนะครับ นี่อีกต้นนึงปลูกต้นคูนะครับ แล้วมาผมก็ปลูกต้นคูแล้วครับฟังทางนี้นะครับ โอ้แข็งโปกเลยวะ บ่ถึกน้ำดิวะ ฝนตกไหมผมก็เลยบ่ได้อันนั้นนั่นนะครับ อันนี้เป็นหอมนะครับ เป็นหอม หอมนี่โอเคอยู่ถ้าบ่ถึกหนอนกินขึ้นมาหมดเดี๋ยวสักพักมันก็สิล่ามากินนี่ผมว่า นะครับหนอนนะครับเอาบนแปลงผักตอนนี้ท่านไม่มีหยังนะครับ ตอนนี้มันมีหนอนอยู่ผมหาวิธี ไล่หนอนอยู่ครับว่าสิเฮ็ดจังไดกับมันนะครับ ส่วนมากก็สิเฮ็ดเป็นอินทรีย์นะครับ เคมีนี่สิบ่มีก็เป็นปุ๋ยสูตรนะครับ เดี๋ยวสิหาวิธีอยู่ นะครับอันนี้เครือเทศมันตายลงแล้วนะครับอันนี้เอาแปะแม่ปลูกผักไว้นะครับ แล้วเพิ่นก็เอาดกมาแปะนะครับดกมาปลูกนะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือ ฟังทั้งนี้ถือกินครับนี่เป็นลุมเป็นลุมอยู่ ถือกินหมดโอ้กินคักกินเนี่ยครับ กินตอนนี้หาวิธีนะครับหาวิธีอันนั้นนั่นอยู่ นะครับ ไอ้ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เป็นแปลงผักอยู่นานะครับ ตรงโซนทางเข้านะครับ ตัดหญ้าเหลือหน่อยหนึ่งนั่นเอง เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทบ่ติดอยู่ตอนนี้นะครับ อาจจะบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดคือกันนะครับ อันนี้ต้นหนึ่ง กระเจี๊ยบเขียวนะครับ อันนี้ต้นใหญ่แล้ว อยู่ทางล่างนี่ต้นน้อยๆหนึ่ง มันดินบ่ดีมั้งครับ ทางล่างนะฮะ กระเจี๊ยบเขียวครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง ผมก็บ่เคยเห็นคือกัน เคยแต่กินนะครับ บ่เคยเห็น บ่เคยปลูก บ่เคยหยัง มันกระเจี๊ยบเขียวนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกันเป็นจั่งใดนะครับ ลูกละ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยครับเด้อ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ